คุณกำลังฟัง Lumpsum พอดแคสต์ Lumpsum สนับสนุนทุกเป้าหมายชีวิต
ยินดีต้อนรับสู่ Money Salad กับชัชยาสารพัดเรื่องเล่าสุขภาพการเงินค่ะ เราทุกคนต่างก็มีอุปนิสัยที่แตกต่างกัน มีทัศนคติในการใช้ชีวิตที่ต่างกัน แล้วคนนิสัยอย่างเราล่ะ มีโอกาสจะร่ำรวยบ้างได้ไหม คำถามนี้ต้องใช้ระยะเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ค่ะ แต่สิ่งที่เราสามารถทำได้ทันทีไม่ต้องรออนาคตก็คือการปลูกนิสัยใหม่เพื่อที่เราจะเตรียมพร้อมก่อนจะเป็นคนรวย ไม่ต่างอะไรกับการพรวนดินใส่ปุ๋ยให้ถูกสูตร เดี๋ยววันหนึ่งต้นไม้มันก็โตค่ะ วันนี้เราอยากชวนคุณผู้ฟังมาสแกนนิสัยในปัจจุบันกันว่า มีข้อไหนที่เราต้องกำจัดก่อนบ้าง บางข้อเชื่อไหมคะว่าเราเผลอทำอยู่บ่อยๆ แต่ไม่รู้ตัวว่ามันอาจจะนำไปสู่หนทางจนในระยะยาว และก็บางข้อเนี่ยเราไม่เคยทำมันเลย แต่นั่นคือหนทางไปสู่ความรวยในระยะยาวค่ะซึ่งก็ต้องบอกว่า เจ็ด ข้อจากนี้ไปดิฉันรวบรวมมาจากการอ่านหนังสือ การพูดคุย และก็จากประสบการณ์ตรงของดิฉันเองที่อีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ก็จะเข้าหลักสี่โดยบริบูรณ์ค่ะ ฉะนั้นเรามาลองฟังกันดูว่ามีอะไรบ้างที่ตรงใจคุณผู้ฟัง ข้อที่หนึ่ง กินหรูอยู่แพงแซงรายรับหาได้ร้อยใช้ร้อยยี่สิบ อันนี้ไม่ต้องพึ่งหมอดูเราก็น่าจะรู้ชะตาแล้วใช่ไหมคะ บางทีเราเข้าใจแหละว่าเฮ้ยเราไม่ได้กินหรูไม่ได้อยู่แพง แต่ทำไมเงินเราไม่เหลือเก็บเลย ที่สำคัญติดลบทุกเดือนด้วย อันนี้เราต้องไปทำรายรับรายจ่ายดูค่ะว่าเงินรั่วไปทางไหนบ้าง ทำไปทำมาเราอาจจะพบว่าอ๋อมันหมดไปกับการใช้หนี้นั่นเองค่ะยังไงก็ตามค่ะบนข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยไลฟ์สไตล์ของเรามันต่างกันนะคะ จริงๆแล้วเราอาจจะกินหรูอยู่แพงมันก็คือแบบรูปแบบการใช้ชีวิตของเราค่ะ ถ้าเกิดว่าเราทำแล้วมีความสุขและไม่ได้รู้สึกถึงสัญญาณเตือนภัยทางการเงิน แบบนี้ก็พอไหวค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มติดติดขัดขัดๆเนี่ยยังไงก็อย่าลืม reset การใช้เงินกันนะคะ ข้อที่สองค่ะ เสียเงินไม่ว่าแต่เสียหน้าไม่ได้ข้อนี้ทำเป็นบางครั้งก็ยังไม่เท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าทำบ่อยๆเนี่ยหายนะมาเยือนแบบไม่ทันตั้งตัวเลยนะ ไม่ว่าจะเลี้ยงเพื่อนฝูงนะ โอ้โหใจใหญ่เกินรายได้แบบสายเปย์ลืมเช็คกระเป๋าตังอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าเฮ้ยกังวลกับภาพลักษณ์ของตัวเองนะคะ หรือบางทีต้องแบบยอมควักหนักๆเลยเพื่อไม่ให้เสียหน้า พอพูดมาถึงตรงนี้ก็อดจะนึกถึงแบบการจัดงานสำคัญสำคัญไม่ได้นะคะ อย่างที่ดิฉันเจอเนี่ยดิฉันเป็นเด็กต่างจังหวัดนะคะ แบบงานศพงานแต่งงานบวชงานวันเกิดเนี่ยคือจัดอลังวังเวอร์มากค่ะ ซึ่งดิฉันมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเอาแต่พอดีก็ได้นะคะ เพราะว่าบางงานเนี่ยคืออย่างคนที่รู้จักเนี่ยค่ะคือหน้างานเราสบายใจนะ แต่พอหลังงานจบอะเราต้องมานั่งทุกข์ใจนะแบบใช้หนี้โต๊ะจีนนะคะ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังกัน แล้วก็ทำแต่พอดีก็จะช่วย ลดเรื่องของการสิ้นเปลืองลงไปได้นะคะข้อที่สามค่ะสำคัญมากข้อนี้ความรู้สึกต่ำต้อยนำพาก่อหนี้ข้อนี้นะคะการที่เรารู้สึกต่ำต้อยเนี่ยคือการที่เราเอาตัวเองเนี่ยไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนี่คือเรื่องใหญ่เลยนะคะที่นำพาให้ใครหลายต่อหลายคนเนี่ยต้องก่อหนี้แล้วก่อหนี้อีกเพียงเพื่อต้องการให้คนอื่นเนี่ยยอมรับนะคะมันเป็นที่เข้าใจได้ว่าสังคมบ้านเราก็เป็นแบบนี้แหละยอมรับคนที่มีอะไรคล้ายๆกันแต่ดิฉันคิดว่าเราเอาแต่พอดีก็ได้นะคือบางทีถ้าไม่ไหวเนี่ยเราพบสัญญาณเตือนเนี่ยเราควรจะยับยั้งนะก่อนที่มันจะเลยเถิดเป็นไฟแดงขึ้นมาเพราะว่าถึงตอนนั้นเนี่ยหนี้มันอาจจะทับเราแล้วอะบางครั้งเราอาจจะต้องย้อนกลับมาถามตัวเองค่ะว่าตัวเอ้ยทุกวันนี้เราใช้ชีวิตเพื่อทำตามความปรารถนาของตัวเองหรือว่าเพื่อทำตามความต้องการของคนอื่นข้อที่สี่ค่ะไม่สนใจความรู้ทางการเงินถ้าไม่มีความรู้ก็ต้องรู้ว่าใครมีความรู้และเข้าหาเพื่อให้เขาชี้แนะเราค่ะเดี๋ยวนี้บอกได้เลยว่าแม้เราจะไม่ได้แบบมีโค้ชเป็นการส่วนตัวทางด้านการเงินแต่ว่ามันมีความรู้ฟรีมากมายบนโลกอินเทอร์เน็ตค่ะถ้าเราไม่รู้จะเริ่มต้นจากไหนดิฉันแนะนำให้ลองติดตามเพจ Lumpsum ของเราก็ได้ค่ะเพิ่มเติมอีกสักหนึ่งเพจนะคะที่นี่เนี่ยก็จะมีการให้ความรู้ทางด้านการเงินเพื่อให้พวกเราทุกคนเนี่ยได้ไอเดียแล้วก็นำไปปรับใช้ตามไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนค่ะข้อที่ห้าค่ะติดหนึบ comfort zone เงินจะขยายตามความสามารถและทัศนคติของเราค่ะมันคงเป็นเรื่องมหัศจรรย์ทีเดียวนะถ้าเราไม่ได้คิดที่จะทำอะไรใหม่ๆเลยแล้วอยู่ดีๆแบบได้ผลลัพธ์ใหม่ๆขึ้นมาการงานก็เช่นกันการเงินก็เช่นกันค่ะไม่อย่างนั้นเนี่ยแต่ละบริษัทคงจะไม่มีการประเมินผลงานค่ะถ้าเราทำงานเท่าเดิมทำงานเหมือนเดิมทุกปีไม่มีอะไรพัฒนาขึ้นเนี่ยก็คงยากที่เงินเดือนจะเพิ่มตามเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะลองหลุดออกจาก comfort zone นะหาอะไรใหม่ๆทำบ้างซึ่งก็เป็นที่มาของข้อที่หกไม่กล้าลองทำสิ่งใหม่ดิฉันจะบอกว่าถ้าเรายังไม่เคยทำอะไรผิดเลยเนี่ยแปลว่าเรายังทำแต่สิ่งเดิมๆรายได้มันก็จะเดิมๆนะแม้ว่าพอเราไปแบบลองสิ่งใหม่แล้วเนี่ยมันล้มเหลวมันผิดพลาดอะแต่นั่นมันจะเป็นบทเรียนยิ่งผิดพลาดบ่อยอะเราก็จะยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นนะคะดิฉันเชื่อแบบนั้นอย่างที่ดิฉันลองนะคะก็เคยไปลองทำธุรกิจเครือข่ายขายตรงนะคะแล้วก็ที่กำลังจะทำจากนี้ไปก็คือธุรกิจขายประกันนะคะเพื่อที่จะหาประสบการณ์ชีวิตให้กับตัวเองค่ะดิฉันมองว่าโอกาสเติบโตของธุรกิจประกันชีวิตเนี่ยมันมีเยอะมากนะคะแล้วก็คนไทยส่วนใหญ่เนี่ยยังรู้สึกกลัวแล้วก็ไม่ทำประกันชีวิตแต่จริงๆแล้วมันคือเรื่องที่สำคัญมากในการที่เราต้องมีอะไหล่สำรองในยามฉุกเฉินนั่นเองนะคะและข้อสุดท้ายค่ะข้อที่เจ็ดเชื่อในกรรมพันธุ์ความจนถ้าใครเชื่อว่าเฮ้ยเราแบบคงไม่สามารถร่ำรวยได้หรอกเพราะว่าต้นตระกูลเรามันมาแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ คือเราต้องพยายามปรับปรับ mindset ตรงนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าความจนมันไม่ใช่กรรมพันธุ์ค่ะ เราต้องพยายามที่จะหาวิธีแตกหน่อออกมานะคะ อย่างน้อยเนี่ยหลายคนเนี่ยเริ่มความรู้ที่มากขึ้นเนี่ยมันทำให้เรามีความสามารถในการหาเงินเพิ่มขึ้น ดูใกล้ตัวก็ได้ รุ่นคุณพ่อคุณแม่ของเราอะค่ะ อาจจะไม่ได้มีระดับการศึกษาที่สูงมาก หันมามองพวกเรานะคะ ส่วนใหญ่ก็สามารถที่จะผ่านเหล่ามาได้ อย่างดิฉันเองเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็จบป สี่ ต้นตระกูลเราก็ไม่ได้ร่ำรวยนะ แต่ว่าทุกวันนี้ก็คือพอมีพอกินเนาะคุณพ่อคุณแม่ก็อยู่ได้ เพราะว่ารุ่นลูกอย่างดิฉันเองเนี่ยก็ดิ้นรนหนีจากความจนนะคะ เพราะว่าเราไม่อยากให้ครอบครัวของเราลำบากเหมือนอย่างที่เราเคยประสบพบมาในในวัยเยาว์ของเราอะนะคะ และนี่ก็คือทั้งหมด เจ็ด ข้อ ไม่แน่ใจว่ามีข้อไหนที่เรายังหลุดจากมันไม่ได้ หรือไม่ได้ทำกันบ้างไหมคะ มันอาจจะไม่ง่าย แต่ดิฉันมองว่ามันก็ไม่ยากเกินไปที่จะปรับเปลี่ยนนะคะสำหรับส่วนตัวของดิฉันเองก็เลือกที่จะทำข้อสามก่อน เพราะมองว่านี่คือตัวที่หนักที่สุดที่นำไปสู่นิสัยแย่ๆอย่างอื่นนะคะ นั่นก็คือการจัดการกับความรู้สึกต่ำต้อยในทางลบให้ออกไปจากชีวิตค่ะ ไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะคะ แต่ก่อนเนี่ยดิฉันอาการหนักมากเลยนะคะ วันๆนี้ชีวิตมีแต่ความทุกข์เพราะว่าอะไร เป็นคนที่แบบติด Facebook มากนะคะพอเราเล่น Facebook เนี่ยเราจะเกิดอาการโฟโมอยากเป็นเหมือนคนนั้นอยากเป็นเหมือนคนนี้คือมันหลอกหลอนนะเพราะว่ามันเต็ม Facebook ไปหมดเลยนะคะเพื่อนได้ไปเที่ยวต่างประเทศเพื่อนแบบชีวิตเขา happy อะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอมองดูตัวเองแล้วเฮ้ยมันก็แค่นักข่าวไส้แห้งไม่เห็นจะร่ำรวยเหมือนอาชีพอื่นเลย แต่ตอนนี้ค่ะดิฉันเปลี่ยนมุมมองของตัวเอง เพราะว่าเข้าใจแล้วว่าคนเราคือปัจเจกและท้ายนี้ดิฉันอยากฝากไว้นะคะว่าทุกๆการเปลี่ยนแปลงมันเจ็บปวดแน่นอน แต่ถ้าหากเราผ่านความเจ็บปวดไปได้ มันก็จะกลายเป็นสันดานใหม่ที่จะนำไปสู่สิ่งที่ดีกว่า แล้วกลับมาพบกันใน อี พี ถัดไป Money Salad กับชัชยาสารพัดเรื่องเล่าสุขภาพการเงินค่ะ